ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน
สวัสดีครับทุกคน บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
ในชีวิตประจำวัน ก็จะประมาณนี้ ดู แต่ละคน
ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะ
ความรักยิ่งมีค่า
ยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งนะทุกคน
ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน
มันเหนื่อยมาก
รักที่ฉันเคยเข้าใจ
ถึงจะเหนื่อยยังไง แต่เราก็มีความสุขนะ
ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา
ความสุขที่ได้ดูแลเขา
เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร
รักเขาหมดใจไปแล้ว รักเขาไม่ต้องใช้สมอง ใช้แค่ใจอย่างเดียว
หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา
รักแบบไม่มีข้อแม้
และวินาทีนั้น
รักแบบ
โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว
ไม่รู้จะรักยังไง
ท้องฟ้ากลับสดใส
คือมันบรรยาย ไม่ถูกว่าความรัก
ลมหายใจ
เราให้เขา
ไปในห่วงนาทีนี้
แล้วเขาก็ให้เราแบบเต็มร้อย
หัวใจ
เรารักเขายังไง
ลอย ไปทันทีที่สบตา
เขาก็รักเราแบบนั้น
เธอหยุดยั้งวันเวลา
และซื่อสัตย์ต่อเรา
แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
สวัสดีครับทุกคน บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ในชีวิตประจำวัน ก็จะประมาณนี้ ดู แต่ละคนเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะ
ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่ารักเป็นอย่างนี
ยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งนะทุกคน
้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอ
มันเหนื่อยมาก ถึงจะเหนื่อยยังไง
ง
แต่เราก็มีความสุขนะ
เสี้ยวนาทีก็มีความหมาย
ความสุขที่ได้ดูแลเขา
เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ
รักเขาหมดใจไปแล้ว
ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้
รักเขาไม่ต้องใช้สมอง
รักไม่ต้องการเวลา
ใช้แค่ใจอย่างเดียว รักแบบไม่มีข้อแม้
ลมหายใจ
รัก